สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำแผน 10 แผนพร้อมวิธีทำนะครับผมจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับ ไปดูที่แผนแรกกันเลยเป็นแผน 4-2-2-2 นะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะ ไป กดไปที่ Extra เลยนะครับผม Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ แล้วก็กด Base Team ครับอันแรกกดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกยุโรปครับ อันแรกนะยุโรป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือกลีกวันนะครับผมลีกหนึ่งนะลีกเอิงนั่นแหละครับผมกดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยครับผม แล้วก็เลือกทีมปารีสเลยครับ อันดับที่ 4 นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ตกลงนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยครับ หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรกครับ แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็กดอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 4 2 2 2 แล้วนะ เดี๋ยวผมจะจัดตัวนะครับ เพราะว่าบางตัวยืนผิดตำแหน่งนะครับผม ก็จะสลับกันนะครับผมนี่นะ แล้วก็เอาใครดีคาซิมิโร่นะครับเข้ามาแทนเดมเบเล่ดีกว่านะ นี่นะครับผมก็เปลี่ยนแล้วนะ ก็เป็นแผนหลัง 4 กลางรับ 2 แล้วก็ AMF 1นะครับผม แล้วก็จะเป็นหน้าคู่นะครับเป็น CF เลยนะ ทั้ง 2 คนเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4-3-3 นะครับผม กดไปที่ Extra เลยนะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team อันแรกนะ ต่อมาก็เลือกอันที่ 4 ครับผม อันที่ 4 Asia Oceania แล้วก็เลือก J League 2 ครับ กดเข้าไปเลยครับผม J League 2 นะ ต่อมาก็เลือกทีมอันที่ 2 เลยนะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม ตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับผม กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับ กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชนะครับ แล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation ต่อมาก็กด Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันแรกเลยนะ กดเข้าไปเลยครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 4-3-3 นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็กลาง 3 นะครับ เป็น CMF นะ ยืนเท่ากันหมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็หน้าเป้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4141 นะครับผม 4141 ของ Man U นะ กดไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ อันแรก กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับยุโรปนะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ 4 ครับผม อันที่ 4 นะ เดี๋ยวผมกดค้างให้เห็นนะ นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลือกอันที่ 3 ครับ แมนยู แล้วก็ตกลงไปเลยครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับผม กลับไปที่หน้าแรกนะ กดไปที่ Game Plan ครับ แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชนะ กดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 4141 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นแผนหลัง 4 กลางรับ 1 แล้วก็ CMF 2 นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวา แล้วก็หน้าเป้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแผนนี้ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ แผนต่อไปจะเป็นแผน 433 นะครับ แต่ว่าจะแตกต่างจากอันเก่านะ ไปดูวิธีทำกันเลยครับ Extra แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team กดอันแรกครับ Base Team นะอันแรก กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ 3 นะครับ อันที่ 3 กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับ USL Championship แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม นี่นะคำว่า Rio Grande เลยนะครับ อันที่ผมติ๊กถูกแล้วก็ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเลยนะครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกครับ กดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชกดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมเราก็จะได้แผน 433 นะ เป็นแผนหลัง 4 กลางรับ 1 แล้วก็จะเป็น CMF ยืนคู่กันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะ แผนนี้จะคล้ายแผนที่มี AMF 2 ตัวเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 442 นะครับผม ไปที่ Extra นะครับ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันแรกเหมือนเดิมครับยุโรปนะ ยุโรป แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับผม
แล้วก็เลือก Other นะครับที่เหมือนรูปโลกนะ เดี๋ยวผมจะกดค้างนี่นะครับผม แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลือกอันที่ 5 เลยครับผม SK นะ แล้วก็ติ๊กแล้วก็ตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับผม หน้าแรกเลยนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรกเลย แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชแล้วก็กดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ
นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 442 แล้วนะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ บางตัวยืนผิดตำแหน่งนะ ก็จะเอาเดมเบเล่เข้าไปแทนนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นแผนหลัง 4 แล้วก็กลาง 2 นะครับ เป็น CMF นะ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวานะครับ แล้วก็หน้าคู่นะครับเป็น CF นะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแผนนี้นะ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4312 นะครับผม ไปที่ Extra แล้วครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Base Team นะ
แล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับ South America นะครับ กดเข้าไปเลย
แล้วก็เลือกอันที่ 2 นะครับ ที่มีคำลงท้ายว่า Serie A นะ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะ แล้วก็หาซานเปาโลนะครับ นี่นะครับซาเปาโล FC แล้วก็ติ๊กไปแล้วก็ตกลงไปเลยครับ ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยครับผม แล้วก็กดไปที่ game plan นะครับ กดไปที่รูปโค้ชกดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกได้ครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลยครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 4-3-1-2 แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดตัวนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะ ก็เอ็มบัปเป้สลับกับเมสซี่นะครับ แล้วก็เอาเปรี่เข้ามาแทนเดมเบเล่นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นแผนหลัง 4 กลางรับ 1 แล้วก็ CMF 2 ตัวนะ แล้วก็จะมี AMF 1 นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าคู่ครับ เป็น CF นะ ครับผม ไปที่แผนต่อไปเลยครับ แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 4132 นะครับผม ไปที่ Extra เลยนะครับ Extra นะ แล้วก็ User Information ครับ แล้วก็ขวาสุดครับ Dream Team นะ กดเข้าไปแล้วเลือกได้ครับ Base Team กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดอันที่ 4 ครับ Asia Oceania นะ อันที่ 4 นะ แล้วก็เลือก J League 2 เหมือนเดิมครับผม J League 2 กดเข้าไปเลยครับ ต่อมาก็เลื่อนลงมาแล้วครับผม เลื่อนลงมานะ นี่นะครับ กดไปที่โทกุชิมะนะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเลยครับผม กลับไปที่หน้าแรกนะ หน้าแรกเลยครับ กดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชครับ แล้วกดอันที่ 3 ครับ Change Formation ต่อมาก็เลือก Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับผม มันก็จะมาในแผน 4-4-2 นะครับ แต่ว่าแผนที่เราต้องการเป็นแผน 4-1-3-2 นะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือกองกลางนะครับผมให้เป็น DMF นะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน 2 ตัวนะครับ ต้องเปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะ จะเป็นตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ จะเป็นฝั่งคาซิมิโร่หรือฝั่งชอเมนี่ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมก็จะเปลี่ยนคาซิมิโร่ให้ดูนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็น DMF นะ นี่ครับผม มันก็จะกลายเป็น 4132 แบบที่เราต้องการแล้วนะ ต้องเปลี่ยนแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับผม นี่นะ เราก็จะเปลี่ยนคาซิมิโร่กับ CMF คืน แล้วก็จะเปลี่ยนชัวเมนี่เป็น DMF บ้างนะ นี่นะครับผม ก็จะเป็น 4132 เหมือนกันก็จะฝั่งหนึ่งเป็น CMF ฝั่งหนึ่งเป็น DMF เหมือนเดิมนะ จะเปลี่ยนแต่ต้องเปลี่ยนแค่ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าเปลี่ยน 2 ฝั่งเป็น DMF หมดก็แผนก็จะเปลี่ยนเป็นแผนอื่นเลยนะ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยนะ แผนต่อไปก็จะเป็นแผนหลัง 3 บ้างนะครับผม เป็นแผน 3-3-3-1 นะ ไปที่ Extra กันเลยครับผม Extra เลยนะ แล้วก็ User Information ครับ ขวาสุด Dream Team แล้วก็อันแรกครับ Base Team ต่อไปก็เลือกอันที่ 2 นะครับ South America นะ อันที่ 2 ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับโคลอมเบียลีกนะ กดเข้าไปเลยครับผม ต่อมาก็เลื่อนลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเจอทีมที่ใช่เดี๋ยวผมบอกนะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่นะเจอแล้วครับผม อันที่ผมติ๊กเลยนะครับผม แล้วก็กดตกลงไปเลยครับ กลับไปที่หน้าแรกครับ กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยครับผม แล้วกดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอะไรครับผม Default ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม นี่นะผมเราก็จะได้แผน 3331 แล้วนะ ผมก็จะเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ายืนมั่วกันมากเลยนะ คาเซมิโร่สลับแล้วก็เปรี่สลับ เอาเมสซี่สลับกับซอน แล้วก็เอากองหลังนะครับ มาแทนโมริน่านะ เอาโทโมริเข้ามาแทนนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 3331 แล้วนะ แบบสมบูรณ์ไปครับ เป็นแผนหลัง 3 แล้วก็เป็น DMF 1 แล้วก็จะมี CMF 2 นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็ AMF 1 แล้วก็ CF 1 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปไปที่แผนอื่นกันเลยนะครับผม แผนต่อไปก็จะเป็นแผน 3142 นะครับผม ไปที่ Extra เลยครับ แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็อันแรกเลยครับ Base Team นะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกยุโรปครับ อันแรกเหมือนเดิม อันแรกเลยนะ กดเข้าไป ต่อไปไปหาอิตาลีลีกนะครับผม อิตาลีลีกนะ นี่นะครับ อิตาเลียนลีกนะ เดี๋ยวผมจะกดค้างนะครับ นี่นะ อันนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงไปเลยนะครับผม เลื่อนลงไปเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดูนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ตกลงไปเลยครับผม ตกลงไปเลยนะ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะครับผม หน้าแรก แล้วก็กดไปที่ Game Plan กดไปที่รูปโค้ชแล้วกดอันที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็เลือกอันแรกครับ Default ที่เป็นภาษาอังกฤษ กดเข้าไปเลย นี่นะครับผมเราก็จะได้แผน 3142 แล้วนะ จะคล้ายกับแผนที่แล้วนะครับ แต่ว่าแตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มี AMF นะครับผม แล้วก็แผนนี้เป็นแผนหน้าคู่นะ แผนนี้เป็นแผนหลัง 3 นะครับผม แล้วก็มี DMF 1 แล้วก็ CMF 2 แล้วก็มีปีกซ้ายปีกขวานะครับ ตรงนี้คล้ายกับแผนที่แล้วเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือ แผนนี้จะเป็นแผนหน้าคู่ไม่มี AMF นะครับผม แต่ว่าแผนที่แล้วจะมี AMF 1 แล้วก็ CF 1 นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปที่แผนต่อไปกันเลยครับ เป็นแผนหลัง 5 นะ 5122 นะครับผม ไปดูวิธีทำกันเลย Extra แล้วก็ User Information ขวาสุดครับ Dream Team แล้วก็เลือกอันแรกครับ Base Team นะ กดเข้าไป ต่อไปเลือกยุโรปครับ อันแรกนะ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาสเปนลีกนะ Spanish League นะครับผม นี่นะ เดี๋ยวผมจะกดค้างนะครับ จะได้รู้ว่าอันไหนนะ อันนี้นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เดี๋ยวถ้าเห็นทีมที่ผมจะเอาผมบอกนะ เอลเช่บีวีนี่นะครับผม อันนี้นะ แล้วก็ติ๊กลงไปแล้วครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกนะ กลับไปที่หน้าแรกเลยครับผม หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกครับ แล้วกดไปที่ Game Plan แล้วก็กดไปที่รูปโค้ชกดที่ 3 ครับ Change Formation แล้วก็กดอันแรกครับ Default นะ ที่เป็นภาษาอังกฤษครับ กดเข้าไป
นี่นะครับ เราก็จะได้แผน 5-3-2 นะครับ แต่ว่าแผนที่เราต้องการก็คือแผน 5-1-2-2 นะ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าก่อนเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะ ก็จะเอานูโน่สลับกับชอเมนี่นะครับผม ตำแหน่งมั่วมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ไปเอาโมลิน่านะ มาแทนคาเซมิโร่ครับ แล้วก็จะเอาชัวเมนี่สลับกับเปรี่นะ แล้วก็เอาเมสซี่สลับกับเอ็มบัปเป้นะครับผม เราก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนแผนให้เป็น 5-1-2-2 นะครับผม เราต้องเปลี่ยนตรงกองกลาง 2 ตัวนะครับ ตรงเปรี่แล้วก็เมสซี่นะ เราจะเปลี่ยนให้เป็น AMF นะครับ แผนถึงจะเปลี่ยนนะ ไปครับ เปลี่ยนเปรี่ก่อนนะ Player Role แล้วก็เปลี่ยนเป็น Attacking Midfielder แผนก็เปลี่ยนนะครับ แต่ไม่ใช่แผนที่เราต้องการนะ แล้วก็เปลี่ยนตรงเมสซี่อีกรอบครับ นี่นะ เปลี่ยนเป็น Attacking Midfielder แล้วก็ตกลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม เราก็จะได้แผน 5-1-2-2 แบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยน 2 ตัวนะครับผม ตรงเปรี่แล้วก็เมสซี่นะครับ แผนก็จะได้ประมาณนี้ ก็จบแล้วครับสำหรับการแนะนำแผน 10 แผนนะ ถ้าชื่นชอบแผนไหนก็เอาไปลองได้นะครับ แล้วถ้าเป็นยังไงก็มาบอกกันได้นะครับผม ครับผมก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวน แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ